เจ็บน้อยกว่าเขาไม่รักค่ะ
เอ้ย
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่สามอะความเจ็บมันต่างกันไหม
อาจจะกลืนลงไป
อุ้ย
อยากจะให้น้องๆสองคนแบบช่วยแชร์ประสบการณ์แบบการจัดฟันครั้งแรกกันหน่อยนะครับคำถามที่เรา list มาจากทางบ้านนะครับคำถามที่หนึ่ง
เพราะว่าฟันไม่เป็นระเบียบค่ะ แล้วก็พิมพ์มีฟันเขี้ยวด้วย
แต่บิมรู้สึกว่าเราจัดฟันเพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราค่ะ ให้บุคลิกภาพของเราดีขึ้น เวลายิ้มเวลาพูดก็จะรู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ แล้วหน้าก็จะสวยขึ้นด้วย
จัดมา2 ปีกว่าแล้วค่ะ
บิมจัด 3 ปีค่ะ แต่ว่าจัดมาแล้ว 3 ครั้ง คือครั้งแรกอะจัดเสร็จ แต่ว่าอีก 2 ครั้งอะค่ะ มีธุระที่จะต้องถอดออกก่อน ก็เลยไม่เสร็จสักที
เริ่มจากตั้งแต่ตอน อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนม.3 ค่ะ อายุ 15
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง
เจ็บน้อยกว่าเขาไม่รักค่ะ
เอ้ย ไม่เจ็บเลยค่ะ มันจะมีแค่ตึงๆในช่วงแรก
จริงๆแล้วว่ามันจะปวดตึงๆ แต่มันไม่ใช่ทรมานขนาดนั้นค่ะ พอเราจัดฟันไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะไม่รู้สึก
จัดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่สามอะความเจ็บมันต่างกันไหม
เหมือนเราชินมากกว่า แต่ว่าเราจะเจ็บทุกครั้งที่เปลี่ยนยาง หรือว่าคุณหมอใส่เชน
ใช่
มันก็จะตึง
พิมก็จะเลือกที่ที่ใกล้ที่เรียนแล้วก็ที่พักนะคะ จะได้เดินทางสะดวก เพราะว่าการจัดฟันนะคะ ใช้ระยะเวลานานค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากเดินทางสะดวกแล้วนะคะ เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เราก็ประหยัดเวลา บางคนอาจจะต้องจัดฟัน 4-5 ปี ถ้าเปลี่ยนคลินิกบ่อยๆ ก็ไม่ดีค่ะ อย่างเราสองคนก็เป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็มาทำฟันได้นะคะที่ CSDC Clinic ค่ะ
คลินิกทันตกรรม CSDC เปิดมามากกว่า 10 ปี ได้รับความไว้วางใจมาจากนิสิตม.เกษตรมาอย่างยาวนาน
เป็นคลินิกที่อยู่ติดรถไฟฟ้า BTS มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ตรงแยกเกษตรเดินทางสะดวกมากเลยค่ะทุกคน
อีกสาขาหนึ่งในกรุงเทพนะคะ ก็คือสาขาโลตัสลาดพร้าว อยู่บริเวณชั้น 2 ซึ่งคลินิกทันตกรรม CSDC มีทั้งหมด 8 สาขาค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ติดเครื่องมือเพียง 799 บาทค่ะ
แล้วก็มีของแถมมูลค่ารวมแล้วมากกว่า 10,000 บาทเลย ใครที่สนใจนะคะก็แอดไลน์ค่ะ @csdc ได้เลยค่ะ ถ้าคนที่เคยจัดฟันจะรู้ถึงปัญหาในเรื่องของการนัดหมายดีเลยค่ะ คลินิกมีแอปของคลินิกเองให้คนไข้ใช้นะคะ แอปนี้เลยค่ะ จะช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการจัดฟันให้ได้ ขั้นตอนแรกก็ให้สแกน QR code เพื่อกรอกข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าพบทันตแพทย์ เขาก็จะแจ้งให้เลยค่ะว่าเคสไหนคนไข้มีปัญหาเรื่องอะไร แผนการจัดฟันเป็นยังไง
เดือนแรกพิมพ์กินไม่ค่อยได้ค่ะเคี้ยวไม่ค่อยได้แต่ว่าเดือนต่อมาก็มันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ
ต้องแบบเลือกของกินไหมแบบว่าสมมติแบบพอเราจัดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยยังกินหมูกระทะได้
อ้าวสบาย
อ่ะของบีมีไหมปัญหาเดียวกันหรือเปล่า
ก็คล้ายๆของน้องพิมพ์นะคะ ถ้าเกิดว่ากินมาม่าเนี่ยบางทีเขาจะติดนะ
อ่า
เราต้องคอยเช็ค ให้ดีก็คือพกแปรงสีฟัน น้ำยาบ้วนปากด้วยเพราะจะมีกลิ่นปากง่าย จริงๆไม่ค่อยแคร์นะ ตอนจัดเสร็จก็กินของแข็งเลย แต่ว่าต้องดูแลเนาะ เพราะว่า bracket หลุดอาจจะต้องแบบมาติดใหม่อะไรเงี้ย
หลุดแล้วมันไปไหนอ่ะ
อาจจะกลืนลงไป
อุ๊ย
ก็แปรงฟันปกติ
มันปกตินะคะ
แล้วเราจะมีไอ้ที่เล็กๆอะที่มันถูๆอะ
อ่าใช่ค่ะ อาจจะแบบเวลาเรากินข้าวต้องพกไหม
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกมันมีกลิ่นปากง่ายค่ะแต่มันไม่ได้ดูแลยากขนาดนั้นเนาะ
ใช่ อืม
มันชินเนาะเหมือนเราได้ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย
ใช่
นี่เลย มันมีแบบใสนะคะกับแบบลวด ต้องใส่ประมาณ1 ปีนะ แบบใส่ทุกวันนะคะ ถอดแค่ตอนกินข้าว แล้วก็ถ้าสำหรับบิมนะ หลังจากนั้นนะ1 ปีค่อยใส่แค่ก่อนนอนค่ะ แต่ว่าถ้าใส่ทุกวันได้ก็ดีนะ
สำหรับที่ CSDC นะคะมีโปรโมชั่นถ้าเกิดเราขาดไม่เกิน3ครั้งเราก็จะได้รับรีเทนเนอร์ใส่ฟรีแบบนี้เลย
เราไม่ใส่รีเทนเนอร์มันมีผลมากเลยทุกคน แล้วฟันก็จะล้ม ซึ่งจะต้องจัดฟันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าถ้าให้เลือกย้อนกลับไปได้ ก็จะจัดฟันใหม่อยู่ดีทุกครั้งที่ล้ม เพราะบุคลิกภาพของเรามันดีขึ้นจริงๆค่ะ
ถ้าจะต้องจัดฟันใหม่จะมาจัดที่
CSDC Clinic ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ